มีเหมียวตัวหนึ่ง เดินไปตามเมือง นี้แสนจะวุ่นวาย แล้วก็กระโดดขึ้นไปบนกล่องอะไรไม่รู้ ก็จะหาที่พักอย่างสบายใจ เวลาได้ผ่านไป แล้ว แขนจักรกลอันใหญ่ ก็พาน้องขึ้นไปข้างบน สูงขึ้นไป สูงขึ้นไป จนกระทั่ง ลงจอดที่ยอดตึก เอาชิบหายแล้วไง เราอยู่ที่ไหนกันวะเนี่ย ช่วยด้วย เราอยู่บนยอดตึก สูง ชัน เราจะทำยังไงดี เราจะลงไปได้ไหม โอ้ไม่ ลงไม่ได้งั้นเหรอ ทำไงดีล่ะ จะมีทางไหนให้ลงไปได้บ้าง ช่วยด้วย มนุษย์ โอ้ ตึกสูงจริง สูงปี๊ดๆเลย และนี่คือ Only Way is Down ทางเดียวคือลงไป แล้วมันก็ตัดตรงนี้เลยเหรอ วันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Only Way is Down เป็นตัว demo เป็นเกมเกี่ยวกับแมวอีกแล้ว หรือเราจะทำเป็นช่องแมวจริงจังเลยดีวะ ก็เป็นเกี่ยวกับไอ้น้องแมวตัวนี้แหละค่ะ ที่อีท่าไหนไม่รู้จับพลัดจับผลูไปอยู่บนตึกที่กำลังก่อสร้าง สูงอย่างนี้เลย อย่างอย่างที่เห็น เราก็ต้องหาทางเอาน้องลงมาให้ได้ เกมนี้เหมือนจะเปลี่ยนสีแมวได้ด้วย เอาตัวสีไหนดี แมวแมวส้มแหละ เออ กลับเป็นแมวส้มแหละ ดีที่สุดแหละ ดูแล้วกัน อืม อาจจะเมากัน แมว รู้แล้วจ้า ใช้เซนส์ของแมวด้วยการกดปุ่ม ขวาหรือ E โอเค โอเค ปิดเซนส์แมว กด โอเค ถ้ากด E จะเป็นเซนส์แมวอย่างนี้ซึ่งก็ยังไม่เข้าใจว่าใช้ทำอะไร แล้วก็เคลื่อนไหวก็ใช้ W E S W A S D ธรรมดา คำถามคือจะลงไปยังไงนี่ลูกเอ้ย โอ้โดดได้ โดดได้ แล้วโดดซะนะกดด้วยอย่าโดดทางโน้นลูก อย่าโดดทางโน้นลูก อย่าโดดทางโน้น เอ้ยนอ น่าจะลงยังไงนี่ หรือเราต้องโดดขึ้นไปอยู่บนนี้เหรอ อืม โดดบนนี้แล้วก็ให้ตะขอเขาเกี่ยวเข้ามาใช่ไหม คือเซนส์ อ้อ โอเค ถ้า ถ้าสไปเดอร์แมนมี spider sense เราก็มีแมว sense โอเค เดินไปทางนี้สินะ ไอเราก็นึกว่ายืนตรงนั้นแล้วให้เกี่ยวออกมา แต่มันจะง่ายเกินไปเนาะ ลงมาทางนี้ โอ้ นึกว่าจะตกลงไป ตกอยู่ดี <laughs> ทำไมกระโดดไกลจังลูก เฮ้ย เราก็นึกว่าลงเฉยๆจ๋วยๆ เอาล่ะ อ่า เล็งดีๆ เล็งดีๆ โอเค สวย ไปไหนต่อ ไปทางนี้นะ โอเค Oh my god แมวอาจจะเสีย balance ได้ เดินดีๆ แค่เมื่อกี้โดดมาก็จะตายโหงไปสามรอบแล้ว ว้า สู้ๆลูก สู้ๆลูก มันแอนิเมชันแปลกๆเลย น้องขาหักบ่อยเกินไปวะ โอเค ตรงไปตรงนู้น ลงดีๆ ลง ทำไมถึงเลี้ยวยากเลี้ยวเย็นงี้วะ เดินดีๆ ขวา ขวาลูก ขวา ขวา เออ ตรง ซ้ายอีกหน่อย แม่จ้าโว้ย แมวอะไรไม่มีเซนส์ในการใช้ชีวิตเลย ซ้าย ลุก ซ้าย ค่อยๆ กระดึบ กระดึบก็ได้ ไม่เป็นไร แม่ไม่รีบ แม่ไม่รีบลง เดินตรงไปเนาะ ไม่รีบนะ ไม่ต้องวิ่งนะ มึงโดดดีๆด้วยนะ โอ้ ย กูจะบ้าตาย แมวอะไร ทำไม ทำไมตกที่สูงแล้วตาย แมวที่ปกติเขาตกที่สูงไม่ตายกันเปล่าวะ เอาซ้าย ซ้าย เดิน หน้าเดิน ไป ลงเลยเป็น ไม่ได้หรอ ปกติแมวขึ้นที่สูงเก่งนี่ ขวา เออ เดิน เดินนะ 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 อย่าตก โอเค เรามาถูกทาง โอเค ถูกทางแล้ว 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 โอเค โดดลงไปบนกล่องเหลืองๆนี่เนาะ ไปเลยไอ้หนูลูก แค่นี้ยังตาย กูถามจริงนะ เอาเลยนะ หนึ่ง สอง สาม นั่นแหละ แล้วไงต่อ แล้วไงต่อลูก แล้วเราก็เดินไปทางนู้นเนาะ โอเค แมวเหี้ยอะไรเนี่ยไม่โดดที่สูงไม่เก่ง แล้วนี่ถ้าเกิดหัวใจมันหมดศูนย์นี่ จะเกิดอะไรขึ้นวะ เพิ่งลงมาถึงแค่นี้ก็หัวใจเหลือสามแล้วจะเหลือจะเชื่อ โอเค ไปตรงหน้าต่อลูก ไป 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 โก แล้วก็โดด แมวเหี้ยอะไรไม่ยอมโดด ขอบคุณ ขอบคุณที่มาเกิดตรงนี้ ฉันไม่พร้อมจะไปโดดตรงนั้นอีกแล้วแล้ว ไปลูกไป คราวนี้ต้องโดดให้ได้นะลูก หนูเป็นแมวนะ ไป เยี่ยม ไป ไป วิ่ง อย่า อย่าวิ่งเลย ฉัน ฉันบอกว่าอย่าวิ่งเลย โอเค ลงกล่องนี้ คราวนี้ต้องโดดให้ลงนะลูกนะ มันยากตรงไหนกันแค่โดดให้ลงกล่องเนี่ย แม่ถามจริง เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ทีนี้ก็ นั่นแหละ ว่าแล้วก็เข้าห้องนี้ต่อ กดปุ่มคลานที่ตัว C กด C เพื่อหมอบคลาน โอเค โอเค กด C เพื่อมุด ตุ๊ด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  คำถามไม่มีมนุษย์สักตัวให้เห็น มาหิ้วเราลงไปเลยเหรอลูก หึ ยังไงเอ่ย โอเค โดดนะ โดดนะ โดดให้ผ่าน อ๋อ หลังจากโดดตายโดดตายมาห้าร้อยรอบ มีกล่องตรงนี้กับเขาด้วยเหรอวะ เออ สักกะที เหลือจะเชื่อ แล้วไปไหนต่อลูก โอเค ทางนี้นะ ได้ครับ อ่า กระตึกกระตักกระตักกระตักนิดหน่อย แต่เออ ลงไปทางนี้นะ โอเค มีกล่อง มีกล่องให้โดด มีกล่องให้ลง ลงไปบนกล่องนะ เยี่ยม แล้วก็ไปทางนี้ โอเค อืม กระโดดไปเลยเหินฟ้าลูก โอเค ตั้งชื่อน้องแล้วว่าเหินฟ้า ที่มาไม่มี อยากจะ แค่อยากจะเรียกว่าเหินฟ้าก็เหินฟ้า เหตุผมจะตายบ่อย ไปเลยเหินฟ้าลูกแม่ ก็สู่อิสรภาพ โอเคเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายลูกเลี้ยวซ้าย ทำไมมันดู slow ทำไมมันจังหวะมัน slow แปลกๆวะ เนี่ยขนาดกดวิ่งก็ยังรู้สึก slow แต่นี่ มันจะ slow จนเหมือนเหมือน cutscene แต่จริงๆคือเราเล่นอยู่นะทำไมมัน slow จังวะ เอ๊ะแปลกๆ เนี่ยจังหวะการโดดการอะไรก็ delay ไปหมด มี B กับ A B ขึ้น A ขวาไม่รู้หมายถึงอะไรแต่เลี้ยวขวาแล้วกันเพราะว่าเส้นเหลืองมันบอกให้ไปทางนี้ เราไม่พร้อมจะเสี่ยง เนี่ยทุกอย่าง delay ไปหมดเลย delay จะเหมือนแบบ ใครมันใส่ slow วะ โอเค พอต้องกลับไปเล่นเกมใหม่ตั้งแต่ต้นแบบปิดเกมแบบปิดทิ้งเลยแล้วกลับมาเล่นใหม่ถึงจะกลับมาภาพปกติ โอเค หวังว่าจะไม่มีกระ มาทำตัว slow motion ไปกันอีกนะไปโดดลูกโดด โดดเออ ไปเลี้ยวขวาไป เหินฟ้าลูกแม่แกจะเป็นแมวที่เก่งที่สุดในโลกเชื่อแม่ โดดลงไปตรงนั้น ตรงนั้นนะ เอาให้ถูกจุดนะลูกนะเยี่ยม ต่อไปก็ไปทางนู้นต่อ ไป เอฉันไม่ไว้ใจพื้นนี้ฉันไม่ไว้ใจพื้นนี้ ลูกฉันจะลงไปตายเป็นแมวติดยางมะตอยไม่ได้ โอเคโดดขึ้นไปบนแผงปูนนี่นะ แท่งปูนไม่ใช่แผงปูนภาษาไทยฉันขึ้นไป อย่าโดนตะปูตำนะลูกนะ แล้วก็โอเคขึ้นไปอีก แล้วขึ้นไปตรงนี้ ก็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  ยังดียังไม่ตายลูกแม่ยังไม่ตายลูกแม่เป็นแมวดวงแข็งเก่งมากเก่งมากลูกเก่งมากเก่งมากเก่งมาก ไปขึ้นไปใหม่ กระโดด กระโดดอีก หนึ่งจึ๊ก คราวนี้โดดดีๆนะลูกนะเยี่ยม ไปเข้าไปในห้องนั้นเข้าไปในห้องนั้นเข้าไปในห้องนั้น วิ่ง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 แบบพี่ตูน โอเคโดดลงไปบน แท่งปูนแท่งนู้น ฉันว่าแหละ โอเค บางครั้งเซนส์แมวก็ใช้ไม่ได้ผลต้องหาทางเอง เอาอีนี่เป็นแมวอะไรของแก ต้องหาทางเองเหลือจะเชื่อกูเป็น มึงเป็นแมวจริงไหม โอ้โห คราวนี้ก็คือ มั่ว ร้อยเปอร์เซ็นต์สินะ เฮลเซนแมวช่วยกลับมาด่วนๆโอเคมาแล้ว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  โดดลงไปในไหนโอเค ไอ้สีดำๆนั่นนะ จ้าโดด ไม่ทันมือลั่นแล้วไอ้นี่สู่ความเวิร์กว่าอะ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 กันไก่โคโอนค่อยๆค่อยๆนั่นแหละถูกต้อง นั่นแหละไปทางนู้นไปทางนู้น ให้มันก็ได้ให้ไปโผล่อยู่ตรงนู้นใช่ไหมได้ เซนแมวสึกไม่ทำงาน ค่อยๆค่อยๆกด กด control ซ้าย เพื่อให้ไปอย่างค่อยๆใช่ไหม เฮ เพล โดดดีมาก ประสบการณ์ตายหลายรอบช่วยให้ แมวเราเป็นแมวที่แข็งแกร่งใช่ไหมเหินฟ้า ค่อยๆค่อยๆกระดึบกระดึบไม่เป็นไรเรามีเวลาทั้งวัน ไม่มีใครเร่งเรา นี่แหละดีมากค่อยๆช้าๆนะ ช้าๆนะลูกนะ นั่นแหละดีมาก go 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 ไปบนไม้กระดานนะแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะลูกนะ ซ้ายค่อยๆค่อยๆค่อยๆไอ้เฮ้ยแล้ว มัวแต่ มัวแต่ดูดูทางไม่ได้ดูแมว คลิปนี้ถึงอาจจะตัดออกมาเหลือสั้นๆแต่ความจริงนั้นเล่นไปประมาณเออ ชั่วโมงแล้วแล้วตอนนี้ตีสอง เพราะงั้น ขอจบ Only Way is Down นะคะไว้ตรงนี้เลยนะคะ ไม่ไหวแล้ว ขออภัยเป็นอย่างสูงแต่หนูไม่ไหวแล้ว ท้อเวอร์ท้อสุดๆ เอาเป็นว่า <laughs> ใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงต่อก็เล่นเองได้เลยค่ะ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างให้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ท้อ ไม่ได้ไว้ให้ลิงถือแต่มีไว้ให้กูเล่นนี่แหละ